สวัสดีวันจันทร์ 18 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูแนวโน้มของหุ้นแล้วก่อนที่จะไปที่ Scan หุ้นนะครับดูทั่วไปก็จะเห็นว่าดาวโจนส์นั้นก็บวกไป 382 จุด ถือว่าบวกขึ้นไปสูงทีเดียวนะครับ ก็ฮั่งเส็งก็ติดลบนะครับ โดยที่ มี KE นะครับก็ติดลบไป 130.36 นะครับ เป็นแนวโน้มเวกันครับ โดยที่ SET ของไทยนั้นก็ยังคงบวกนะครับ สีเขียวตึ๊บเลยนะครับ โดยที่ดูที่ราคาทองคำนะครับ ก็อยู่ที่ 1,680 68.07 นะครับ ก็บวกไป 0.6 นะครับ ก็ทองก็มีการ sideway up ขึ้นมานิดนึงนะครับ โดยถ้าดูที่เงินบาทนะครับอยู่ที่ 33.47 นะครับ ก็ถือว่าอ่อนค่าขึ้นมานิดนึงนะครับ จากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั้นก็แข็งค่าขึ้นไปนะครับ เกือบ 33 บาท แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปที่ 34-35 บาทนั่นเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จับตากันต่อไป ส่วนค่าน้ำมันนั้นแข็งแกร่งนะครับ ก็คือราคานั้นขึ้นมาสูงทีเดียวนะครับ ก็ WTI นั้นก็บวกไป 1.17 จุดนะครับ ก็ทำให้ราคาที่ 83.52 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ถือว่าสูงทีเดียวนะครับเงินบาทค่าน้ำมันของไทยก็มีการ เพิ่งปรับไปเมื่อหลายวันก่อนนะครับสำหรับดีเซลนะครับ ก็ พยายามราคาก็คงจะต้องดึงราคากันเอาไว้ต่อไปนะครับ ที่ Brent Spot ก็อยู่ที่ 85.80 นะครับ ก็บวกไป 1.08 นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มราคาน้ำมันก็น่าจะไปที่ 100 บาททั้งที่หลายๆคนคาดกัน เราก็ต้องเอาใจช่วยกันนะครับ มาดูที่ SET กันก่อนนะครับ ความเคลื่อนไหวของ SET นั้นแนวโน้มนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นแนวโน้มขา sideway up ขึ้นเช่นเดียวกันดู indicator นะครับ ก็มี RSI นั้นก็อยู่ที่ประมาณ 61 นะครับ ก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับ 10 นั่นก็คือจุดสตาร์ทเริ่มต้นนะครับ ส่วน 60 นั่นก็คือจุดกำลังเริ่มต้นขึ้นนะครับ โดยที่ MACD นั้นก็อยู่เหนือเส้น Signal นะครับ ก็ถือว่ากำลังขึ้นสวยหรูทีเดียว โดยที่มี DI ลบนั้นอยู่ตรงกลางนะครับ X นั้นอยู่ข้างบนสุด แล้วก็มี DI บวกนั้นอยู่ล่างสุดนะครับ ก็ยังคงบอกว่าจะต้องเป็น sideway ไปด้านข้างต่อเนื่องนะครับ โดยที่ดูนักลงทุนชาวต่างประเทศนั้นก็ยังคงเข้านะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีนักลงทุนเทศก็บวกขึ้นไป 3,000 กว่าล้านนะครับ ก็ยังคงเข้าต่อเนื่องก็ลงส่งผลให้ราคาเงินบาทแข็งตัวขึ้นมานะครับ ก็อ่อนค่าขึ้นไปนะครับ เนื่องจากเงินบาทเข้าเป็นไหลเข้าประเทศนะครับ แล้ววันนี้ก็คือ SET นั้นก็ยังคงบวกเป็นสีเขียวนะครับสำหรับ SET ก็ยังคงบวกไปที่หน่อย แล้วก็เหนือเส้น200วัน แล้วก็มีพาราโบลิกรองรับนะครับสำหรับ SET แม้ว่าวอลุ่มช่วงเช้าก็ยังเพิ่งเปิดตลาดมาได้สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะของวอลุ่มเข้ามาบางนะครับ ก็เป็นยังคงเป็นสีแดงอยู่นะครับนี่เราจะไปดูการ Scan แล้วกันนะครับ Scan ก็คงจะต้องเป็น Scan ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ ก็มาดูว่ามีแนวโน้มใดนะครับ Good Scan ก่อนละกันนะครับ โดยที่ Good Scan ก็มีชั่นคือไม่เกิน 2 บาทนะครับ โดยราคาเริ่มต้นที่ 0.02 นะครับไปถึง 2 บาทนะครับก็ในลักษณะของ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คงจะต้องไม่เกิน 3 ไม่เกิน 3%นะครับ 1 อาทิตย์ก็3ถึง8นะครับแล้วก็ 3 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมาก็ตั้งแต่0ถึง100นะครับก็มีลักษณะสีเขียวของ real body ก็เป็นสีเขียวนะครับนี่เราก็กด run scan ขึ้นมาก็จะได้ 2 ตัวนี้นะครับโดยที่จะเห็นว่าเป็นลักษณะ sideway มาก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับก็ราคาก็มีการเปิดแล้วก็กดต่ำลงไป เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าทำไมตัวนี้ถึงเข้าในโหมด Scan ของเรา ก็ดูที่วอลุ่มนะครับซื้อขายก็อยู่ที่ 50 เท่ากันเลยนะครับทั้ง2ฝั่งนะครับแล้วประเด็นคือตอนนี้ก็คือว่ามีวอลุ่มเข้าเบาบางนะครับ เช่น Big Offer ก็เบาเบามากนะครับ ตัวนี้ M Picture ก็ตัวหนึ่งที่โดดเด่นนะครับสำหรับ M Picture ก็ดูคำอธิบายไตรมาสนะครับ ก็จะเห็นว่าแน่นอนว่ากำไรจะต้องลดลงไปนะครับ เนื่องจากว่าโรงภาพยนตร์นั้นก็ยังไม่ได้เปิด ก็มีการทำรายได้นั้นน้อยลงไปนะครับสำหรับ 2 ไตรมาสนะครับ ก็ให้ราคาตอนนั้นก็น่าจะลงแต่ประเด็นก็คือว่าเขายังคงมีแนวโน้ม หรือว่าเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งหลังจากที่กำลังจะเปิดประเทศ หรือว่าจะเปิดให้ใช้สถานบันเทิงต่างๆนะครับก็ต้องรอจังหวะดูดีๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ก็ลักษณะของ Bid Offer ก็ยังบางเบานะครับ ก็เป็นแนวโน้มว่าจะมาทางฝั่งนั้นไม่ต่ำกว่า 1.59 นะครับ ก็คือไหลมาทางที่ 1.6667 ก็มีโอกาสบวกขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็บวกไป 0.01 นะครับ อยู่ที่ 1.65 นะครับ โดยที่มีตัวต้านอยู่ที่ 1.6 มีแนวรับที่สำคัญก็คืออย่าให้ต่ำกว่า 1.59 นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่อินดิเคเตอร์นะครับ ก็จะเห็นว่ามีนักลงทุนชาวต่างประเทศเข้าเมื่อหลายวันก่อนนะครับ ก็มีนักลงทุนชาวไทยเข้าเช่นเดียวกันเป็นก็คือ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มีการขายออกก็มี MACD นั้นก็อยู่เหนือ Signal นะครับคาบดอกพอดีนะครับ แล้วก็มี RSI นั้นที่ประมาณ 53.67 ก็ถือว่ายังมีโอกาสขึ้นได้อีกนะครับ โดยที่ ADX นั้นมี DA ลบต่ำกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็มี ADX อยู่บนสุด แล้วก็มี DA บวกนั้นอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ราคาคงจะ sideway ไปด้านข้าง จนกว่าจะรอการประกาศผลการดำเนินงานงวดที่ 3 ก็จะปรากฏออกมาก็จะทำให้ราคานั้นก็มีการดีดตัวพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีลักษณะที่ตรงนี้จะเป็นการสลัดทิ้งเม่าไว้ด้านบนนะครับ ก็คือดีดขึ้นไปสูงสุด แล้วก็มีเม่าเข้ามาก็การขายเทเม่าเอาไว้ด้านบนสุดนะครับราคาเม่าก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 2 บาทนะครับ ก็คือ 1.95 นะครับ ตอนนี้ราคาเกาะกลุ่มราคากลางๆ ก็รอให้รับก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับ หรือ 1.63 นะครับ รับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุน แล้วก็ค่อยไปสวิงออกตอนที่เขาขึ้นไปประมาณ 2 บาทนะครับสำหรับตัว M Picture ก็จะเป็นแนวนี้นะครับก็รอรับที่ 1.364 แล้วก็ค่อยไปตั้ง cut loss ที่ 1.95 ประมาณนี้นะครับสำหรับ M Picture ลืมดูไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ลืมดูไปว่าเขามีโน้มมีไฮไลท์ยังไง ก็สำหรับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 1.27 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1.84 นะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 2.44 นะครับก็ A Picture ก็ประกอบธุรกิจลงทุนในสถานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจภาพยนตร์นะครับผ่านบริษัทย่อยต่างๆ ที่เห็นนะครับก็มีเคเบิลทีวีมีฟรีทีวีมีอินเทอร์เน็ตทีวีมี IP ทีวีมีวิดีโอ on demand หลายอย่างนะครับก็ที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตออนไลน์ก็สามารถที่จะทำกำไรกลับเข้ามาในบริษัทได้นะครับไม่ใช่แค่ว่าจะต้องไปภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์อย่างเดียวนะครับก็เป็นตัวหนึ่งถ้าเกิดผลักดันตรงส่วนพวกนี้เข้าไปเยอะๆก็จะทำให้ธุรกิจนั้นมาสร้างผลกำไรให้กับตนเองได้นะครับสำหรับ M Picture นะครับเราก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น BSM ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นขนาดเล็กนิดหนึ่งนะครับแต่ก็คือว่าเขา sideway มาด้านข้างนั้นสวยงามก็มีการดีดขึ้นเป็นระยะระยะเช่นกันก่อนอื่นเราก็มาดูที่ข่าวก่อนนะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับก็เป็นการโดนรู้สึกว่าจะเป็นการโดน cash balance ในระดับที่2นะครับตลทให้ BSM ใช้ cash balance นะครับส่วนตัวอื่นก็โดนระดับที่ 2 ขึ้นไป ส่วนลักษณะการดำเนินงานนะครับดูลักษณะการดำเนินงานแค่ 2 ไตรมาสก่อนนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะประกาศไตรมาสที่ 3 ออกมาแล้วนะครับประเด็นก็คือว่าต้องรอสักระยะก็ sideway ไปด้านข้างจนกว่าจะมีการประกาศไตรมาสที่ 3 มาถึงจะการพุ่งราคาขึ้นไปนะครับโดยที่ดูจาก 2 ไตรมาสนะครับก็จะเห็นว่ามีกำไรขึ้นมาเยอะนะครับสำหรับ BSM นะครับก็ไม่น่าจะโดน cash balance มากมาย ก็สำหรับปี 63 นั้น 6 เดือนที่ผ่านมาก็คือ 2 ไตรมาสนะครับก็กำไรขึ้นไปจาก 29,000 ไป 36,000 นะครับก็ปี 64 ได้ 36,000 นะครับแล้วในไตรมาสแรกก็ทำปี 63 ได้ 11,000 12,000 นะครับปี 64 ก็ได้ 26,000 ก็ถือว่าทำกำไรขึ้นมาทะลุสามารถที่จะเป็น new high ได้สำหรับราคาการประกอบการ เพราะฉะนั้นใน 3 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นใน 3 เดือนที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าบวกขึ้นไปถึง 23.08% นะครับแล้วก็ 1 เดือนก็บวกไป 6.67% แล้วก็ที่ผ่านมาก็บวกไป 4.35% ก็การดำเนินธุรกิจนะครับก็เป็นธุรกิจก่อสร้างคุณภาพสูง ฉะนั้นก็ส่งเสริมกันขึ้นไปนะครับเมื่อตัว T นะครับตัว T ก็นักลงทุนชาวต่างประเทศเข้ามาหนาแน่นก็เลยทำให้ราคาสูงขึ้นไป นี้ก็มาดูที่ buy volume นะครับก็อยู่ที่ 11.262 นะครับก็ sell volume ก็อยู่ที่ 48 ก็คือมี sell volume นั้นมากกว่า buy ที่ bid offer ก็เห็นว่าตั้งรอรับหนาแน่นที่ 0.47 นะครับอยู่ที่ 3 ล้านกว่านะครับโดยที่ตั้งบางเบานิดนึงอยู่ที่ 0.48 นะครับอยู่ที่ 1.3 ล้าน volume นะครับของ offer ก็มีบางเบากว่าฝั่งที่ตั้ง bid ตั้ง bid ก็คือซื้อนะครับรอซื้อก็ดันการซื้อ เพราะนั้นราคาการซื้อรุนแรงกว่าการขาย เพราะฉะนั้นราคาก็ต้องบวกขึ้นไปต่ออีกแน่นอนนะครับแล้ว SM ก็น่าจะมีโอกาสที่จะอาจจะขึ้นไปที่ประมาณ 25.52 นะครับขออภัยนะที่ 0.52 สุดๆนะครับเพราะว่าซื้อล้าน2ล้านนี่เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าจะขึ้นนะครับราคาจะขึ้นก็พุ่งเลยขึ้นไปได้สบายๆต้องรอวอลุ่มเข้ามานะครับรอนักลงทุนทุกรายที่กำลังเข้ามาดูที่การตั้ง อินดิเคเตอร์ก่อนนะครับอยู่ที่ RSI ที่ 57 นะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ MACD ก็อยู่เหนือ Signal พอดีนะครับแล้วก็ลบนั้นต่ำกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็นี่ก็มีนักลงทุนต่างประเทศยังไม่เข้านะครับก็มีการเทขายออกไปนะครับแล้วก็นักลงทุนไทยภายในประเทศก็มีการซื้อเข้ามานะครับลักษณะของกราฟก็ยังคงเป็นเลยเส้น200วันนะครับแล้วก็อยู่ในกรอบขาขึ้นอยู่ด้านบนแต่ว่ามีพาราโบลิกกดทับอยู่ด้านบนจนกว่าที่จะราคาจะพุ่งขึ้นไปในเมื่อประกาศผลของ3ไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง sideway ไปด้านข้างนะครับก็น่าจับตามองนะครับก็รอเข้าที่ประมาณ5หรือ 0.46 รอรับที่ตรงนี้นะครับ 0.4748 นะครับแล้วก็พอเวลาขึ้นไปแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ประมาณ 0.5152 ทะลุขึ้นไปได้ก็จะตัวพาราโบลิกแล้วก็ดันราคาขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าแน่นอนว่าต้องมีแนวโน้มราคาที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก่อนที่จะประกาศไตรมาสที่3หรือ4เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นจังหวะที่ดีที่นักลงทุนสมควรสะสมก่อนที่เขาจะมีราคาดีตัวขึ้นไปนะครับจาก2ไตรมาสที่ผ่านมาที่เขาทำกำไรมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสที่3น่าจะไม่มีปัญหาในการทำกำไรพอไตรมาสที่3ประกาศออกมานะครับการ sideway ด้านข้างก็จะสิ้นสุดก็จะเป็นการพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะถ้าเราดูก็จะเห็นว่าลักษณะของกราฟจังหวะของกราฟก็จะเป็น 1 2 3 4 เป็นจุดที่5กำลังที่จะขึ้นไปเป็นจุดที่5นะครับหรือเป็นตัวจุดที่ ABC นะครับก็เป็นแนวโน้มที่ลักษณะของราคาเป็น sideway up นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็มีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ sideway ด้านข้างรอจังหวะที่จะประกาศการดำเนินงานนะครับในไตรมาสที่3พอออกมาปุ๊บราคาก็จะดีดตัวขึ้นไปทำ new high นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 0.06 จุด 0.60 นะครับก็ต้องนักลงทุนก็ต้องกำไรให้ดีนะครับว่าจะเข้าตรงนี้หรือว่ารอเข้าที่ต่ำกว่านี้หรือจงเข้าที่ตรงจุดกลางของกรอบนะครับกรอบก็จะเป็นสีแดงกับสีฟ้านะครับกรอบจุดกลางก็น่าจะรอรับตรงนั้นเพื่อจะรอให้ราคาดีดขึ้นไปก็จะได้กำไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับนักลงทุนที่มีเงินเย็นอยู่ในตัวนะครับแล้วก็จะลงทุนระยะยาวนะครับก็ลงทุนระยะสั้นก็น่าจะ short ทำกำไรได้อย่างสบายๆนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะครับสำหรับหุ้น2ตัวนี้นะครับเห็นว่าเป็นแนวโน้มอย่างนี้นะครับก็คือว่าการกะเกณฑ์กำไรนะครับไม่ใช่หุ้นรายวันวันเราจะไปดูตัว ranking นะครับสำหรับที่วอลุ่มแล้วกันนะครับที่วอลุ่มมีการเข้าอย่างเยอะนะครับเป็นตัวนำก็จะเห็นว่าตัว 7UP นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาสูงแล้วนะครับจากเดิมที่ 2-3 อาทิตย์ก่อนนั้นอยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับตอนนี้ rate ตัวนี้ก็ขึ้นมา 7 0.07 0.06 ก็อยู่ที่ 1.63 ก็ถือว่าขึ้นมาแรงทีเดียวนะครับถ้าดูแนวโน้มของการ bid กับ offer ก็จะเห็นว่ามีบางเบาที่ 1.63 ก็ราคาก็ขึ้นลงต่อสู้ระหว่าง 1.62 63 64 นะครับโดยมีแนวรับสำคัญนะครับก็คือมีรอรับที่ 1.61 นะครับอยู่ที่ 20 ล้านนะครับสำหรับ volume ฝั่ง bid นะครับส่วน volume ฝั่ง offer นั้นก็บางเบามาทางฝั่งที่ 1.68 1.66 นะครับก็คือ 18 ล้านนะครับน่าจะวิ่งทะลุขึ้นมาได้สบายๆนะครับสำหรับ volume ของ 7UP นะครับก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับถ้าเราดูจาก indicator ก็อยู่ที่ RSI ที่ 59 นะครับแล้วก็มี MACD นั้นอยู่ตรง บริเวณ Signal เหนือ Signal นิดนึงก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็มี A ลบอยู่ตรงกลางนะครับโดยที่ตรงนี้นั้นก็มีลักษณะของนักลงทุนชาวต่างประเทศก็เริ่มเข้ามาแล้วนะมีเข้ามาอย่างค่อยเบาบางเบานะครับค่อยเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับสำหรับนักลงทุนชาวต่างประเทศนะครับแล้วก็วอลุ่มชาวไทยก็นิดหน่อยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าราคาเขาจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าการประกาศไตรมาสที่ 3 ออกมานะครับก็จะทะยานขึ้นไปของราคาการบริหารงานแล้วได้ผลกำไรที่ดีก็จะเป็นเหตุผลที่ดีที่ทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับแม้ว่าราคานั้นก็เคยพุ่งขึ้นไปสูงที่สุดนะครับอย่างเร่งด่วนนะครับถ้าเกิดราคาลงมาอย่างเร่งด่วนก็จะเป็นเหตุให้กราฟนะครับก็จะมีโอกาสที่พุ่งขึ้นไปอย่างเร่งด่วนเช่นเดียวกันดังนั้นก็ราคาก็น่าจะพุ่งขึ้นไปสูงพอประมาณนะครับก็น่าจะกลับขึ้นไปรับท่านที่ติดดอยอยู่ที่ 3.50 ก็น่าจะรอรับที่ตรงนั้นได้นะครับหมายความว่าซื้อตัวเฉลี่ยขึ้นไปนะครับก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นผลกำไรของท่านนักลงทุนเองส่วนจะถือนานถือสั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านแล้วก็ตั้ง cut loss ให้เป็นลักษณะของการตั้ง cut loss เกิดได้กำไรก็ตั้ง cut loss ไว้ใกล้ๆจุดที่รองลงมานะครับให้ท่านนักลงทุนพิจารณาดูดีๆนะครับของหุ้นตัวนี้นะครับเด่นก็คือว่าช่วงจุดนี้ก็ถือว่าได้ราคาก็น่าจะได้มานานหมายความว่าจะต้องอยู่อีกนานนะครับใจเย็นๆนะครับแล้วก็ค่อยดูจังหวะดีๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสตีกลับนะครับขาแล้วก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับถ้าดูแนวโน้มของกรอบก็จะเป็น sideway down นะครับแต่ราคานั้นก็เริ่มพ้นตรงกรอบตรงกึ่งกลางนะครับก็ถือว่าจะทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เลยเส้น2ละวันแล้วก็ใกล้จะไปทะลุ parabolic นะครับให้ parabolic ลงมาผลักดันอยู่ด้านล่างก็มี DA ลบนะครับน่าจะต่ำกว่าเพื่อนในจังหวะอาทิตย์ถัดๆไปนี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็เตรียมที่จะยุงตัวเอง sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 63 1.64 ก็น่าจะดีดตัวขึ้นไปที่ 7 ได้ไม่ยากนะก็ถือว่ามาไกลทีเดียวนะครับสำหรับตัว7 up นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มทั้งหมดนะครับที่เรากะเก็งหรือว่าดูแนวโน้มของราคาของหุ้นทั้งหมดที่มีมานะครับก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรนักลงทุนวิเคราะห์เอาเองนะครับว่าจะเป็นยังไงเป็นแนวโน้มข้าวนะครับท่านก็พิจารณาดูนะครับแล้วก็ ใช้เทคนิคท่านศึกษามาก็ค่อยทุนนะครับเราต้องวางแผนให้ดีว่าจะเข้าตรงจุดไหนออกจุดไหนนะครับเพื่อจะได้ไม่ขาดทุนนะครับเป็นสำคัญคือถือเงินสดไว้เล่นนะครับก็จะได้บริหารเงินของเรานะครับให้เป็นประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ได้กำไรนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมีสดถือเยอะๆนะครับแล้วก็กรุณากด Subscribe กดคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. I know you see me in my Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Ride so quick, you would think I'm Houdini. Been in the game since Namco. Bring it back.